ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผมต่อเลยนะครับมาเรียนกันเลยครับผมสำหรับหนังสือชั้นม.5 นะครับคำสั่งเขาบอกว่าให้ put the verbs in the brackets ให้นำคำกริยาในวงเล็บนะครับผมคือคำว่า meet into the correct form นะครับให้นำทำให้ถูกตามรูปแบบ using โดยการใช้นะครับ present simple หรือว่า will ให้ใช้2อย่างนะครับนะให้ใช้ present simple กับให้ใช้ will นะครับ ดังนั้นตามสไตล์การเฉลยของคุณครูเช่นเดิมนะครับ คุณครูจะเฉลยให้ละเอียดนะครับ แต่จะไม่เขียนให้นะครับ ให้นักเรียนฟังให้จบนะครับ และนักเรียนจะรู้ว่าคุณครูเฉลยว่าอย่างไรนะครับอ่ะเฉลยให้ก่อนก่อนที่จะแปลนะครับ ข้อ 1b นะครับนะตรงนี้ให้ใส่คำว่า will melt นะครับ will melt นะครับนะเขาบอกว่าให้เติม will กับให้ทำเป็น present simple present simple นี่ก็คือคำกริยาเฉยๆนะครับ แต่คำกริยานั้นอาจจะเติม s หรือไม่เติม s นะครับ นักเรียนลองตั้งใจฟังนะครับ ส่วนถ้ามี will นะครับก็คือเอา will นำหน้าคำกริยาในวงเล็บนั่นเอง และคำกริยาในวงเล็บต้องเป็นช่องหนึ่งนะครับอ่ะตรงนี้ตอบว่า will melt นะครับ ข้อ 2 ตรงนี้นะครับนะ ก็จะตอบว่า will not หรือว่า won't นะครับ won't buy หรือว่า will not buy นะครับนะเพราะมี not มาด้วยโอเค พอมาข้อที่3นะครับ ข้อที่3ตรงนี้นะครับ แปลว่าไม่ใช่แปลว่าให้เติม won't เฉยๆนะครับนะเอาโทษทีครับ เป็นประโยคคำถามแหมโทษทีครับ ตรงนี้นะครับ มีประธานเข้ามาด้วยทั้ง you ทั้ง won't ประโยคคำถามนะครับ เมื่อขึ้นต้นด้วย WH นะครับ นักเรียนต้องตามมาด้วยกริยาช่วย กริยาช่วยนั้นจะมี verb to do verb to be verb to have แล้วก็ modal verb นะครับ ประโยคนี้เอา verb to do มาช่วยนะครับ เพราะสไตล์การสอนของครูพี่นั้นของครูพี่นันนั้นแหมผมเป็นครูพี่นันไปเลย ของครูพี่นันนั้นนะครับ ถ้ามีคำกริยาอยู่ให้นำ verb to do มาช่วย นี่คือเทคนิคการจำง่าย ๆนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น when do you want นะครับ to eat dinner เมื่อไหร่คุณจะรับประทานอาหารเย็นนะครับ ก็ตอบว่า I will eat it after I finish my workout นะครับ ตรงนี้นะครับ when do you want นะครับ ตรงนี้ do you want ตรงนี้ I finish เฉยๆนะครับ finish เฉยๆ ไม่ต้องเติม s เพราะ I เป็นเอกพจน์บุรุษที่หนึ่งกริยาไม่ต้องเติม s นะครับ สรุปคือเป็น present simple ทั้งสองนะครับสำหรับข้อ 3 พอมาข้อที่ 4 นะครับ I ตรงนี้นะครับ I นะครับนะ be ในที่นี้คือแทน verb to be นักเรียน thirsty นะครับ แปลว่ากระหายเป็นคำคุณศัพท์ I นะครับ เราต้องเปลี่ยน be เป็น am นะครับนะ I am thirsty นะครับนักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ I be thirsty ไม่ได้นะครับนะ I am thirsty นะครับ ฉันหิวกระหายนะครับ พอข้อ B ตรงนี้นะครับต้องใส่ will เข้าไปด้วย I will bring you a glass of water นะครับ คนฟังนะครับคู่สนทนาด้วยนักเรียน B ก็บอกว่าถ้าคุณบ่นว่าหิวนะครับ ฉันจะไปนำน้ำมาให้หนึ่งแก้วนะครับ bring แปลว่านำมานะครับ ใส่ will เข้าไปด้วยนะครับ เป็น will bring พอมาข้อที่ 5 นะครับผม ฉันไม่ทราบวิธีทำสิ่งนี้นะครับ คล้ายๆกันกับข้อนี้นะครับ นักเรียนนี่คือประโยคคำถามชนิดหนึ่งข้อที่ 3 นะ ใช้เงื่อนไขเดียวกันนะครับ กับข้อที่ 5 ก็คือประโยคปฏิเสธ ทั้งประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนั้นนะครับ ถ้ามีคำกริยาอยู่ให้เอา verb to do มาช่วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น present simple ธรรมดาก็ต้องเป็น I don't นะครับ I don't know หรือว่า I do not know ตรงนี้นักเรียนเติมว่า do not know know ตัวนี้นะครับ หรือ I don't know นะครับ แปลว่าฉันไม่ทราบ how to do this ในการที่จะทำสิ่งนี้ ถึงวิธีในการทำสิ่งนี้ นักเรียน B ก็เลยบอกว่า I will help you ใส่ will เข้าไปด้วยนะครับ I will help you ฉันจะช่วยคุณ ข้อที่ 6 นะครับผม คุณจะมาเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับนะต้องใส่ will เข้ามาด้วยนะครับนะ When will you come นะครับ ตรงนี้ใส่ว่า when will you come นะครับ เพราะว่าเขาวงเล็บให้เติมทั้งประธานทั้งคำกริยา ใส่เป็น will you come นะครับ และเป็นเครื่องหมาย question mark คุณจะมาเมื่อไหร่ นักเรียน B ก็เลยตอบว่า I will call you before ฉันจะโทรมาหาคุณก่อนนะครับ ก่อนที่จะมา ก่อนที่ฉันจะออกจากบ้านนะครับ I leave ตรงนี้เป็น present simple นะครับ leave เฉยๆ ใส่ตัวนี้เฉยๆ เลยไม่ต้องเติม s นะครับ เพราะ I เป็นเอกพจน์บทที่ 1 ห้ามเติม s and tell you for sure แล้วก็โทรมาบอกคุณเพื่อความแน่ใจนะครับ ว่าไปแน่นอน โอเคเป็นว่าคุณครูทำไปทำมาทั้งบอกว่าเติมอะไรแล้วก็แปลให้หมดแล้วนะครับ มีแต่ข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับ ที่ยังไม่ได้แปล มาแปลข้อ 1 ข้อ 2 นะครับ Is John coming to the beach? จอห์นจะมาเที่ยวชายหาดหรือไม่นะครับ I think he will meet us there after lunch. ฉันคิดว่าเขาจะมาพบพวกเราที่นั่นนะครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเที่ยงเสร็จ ข้อ 3 นะครับ The Yoga DVD costs £20.
DVD เกี่ยวกับการเรียนโยคะนะครับ ราคา 20 ปอนด์นะครับ That's very expensive โอ้ นั่นมันราคาแพงเหลือเกิน I do not buy it นะครับ I don't buy it I won't โทษทีครับ I won't buy it ฉันก็จะไม่ซื้อมันเลย หรือว่า I will not buy it นะครับ โอเคครับ I will not to นะมี to ด้วยนะครับนักเรียนตรงนี้โทษทีนะครับนะ I will W I L will N O T not to buy นะครับนะ I will นะครับ will not นะครับ I will not หรือว่า I won't เดี๋ยวนะ I will not buy it I will buy I will buy ไม่มี to นะครับแหมโทษทีครับแหมเป็น modal verb นะครับโทษทีครับ I will นะ W I L I will not หรือว่า I won't buy it ไม่มี buy ครับไม่มี to ครับ จบนะไม่มี to นะครับอ่ะไปต่อครับ ข้อ B ครับผม fill in the gaps นะครับ เติมลงไปในช่องว่างด้วยกับคำศัพท์ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือคำว่า strengthen คำว่า develop คำว่า following คำว่า steep คำว่า choice แล้วก็คำว่า gain อ่ะเดี๋ยวค่อยดูคำแปลนะครับ มาดูตรงนี้กันก่อน keep คำว่า keep ในที่นี้นะครับนะอย่าไปแปลตรงๆว่าเก็บรักษานะครับนะ ก็คือ keep following นะครับนะใส่คำว่า following ตัวนี้ลงไปเลยนะครับ following following แปลว่าดังต่อไปนี้นะครับนะให้รับประทานอาหารต่อไปนี้นะครับ diet แปลว่ารับประทานอาหารนะครับ ไม่ได้แปลว่าอดอาหารนะ แปลว่ารับประทาน keep following the diet นะครับ the diet นะครับ รับประทานอาหารต่อไปนี้ and you will lose weight แล้วคุณก็จะได้ลดน้ำหนักนะครับ ข้อ 1 ให้เติม following ข้อ 2 a diet full of fried foods and sugary drinks will lead to weight gain นะครับ ตรงนี้ให้ใส่คำว่า gain นะครับ gain นะข้อ 2 ให้ใส่คำว่า gain แปลว่าการรับประทานอาหารที่เต็มไปด้วย หรือว่าที่มีอาหารประเภทของทอดนะครับนะ และก็เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะๆ หรือว่าเครื่องดื่มที่มีรสหวานจัดนะครับนะจะทำให้คุณมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ gain weight weight gain ตัวที่ครับ GAIN ข้อ 3นะครับ exercising help you strengthen your muscle นะครับ ตรงนี้นะครับการออกกำลังกายนั้นจะช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณนั้นแข็งแรงขึ้นนะครับนะ strengthen นะครับ ตอบว่า strengthen นะครับตัวนี้นะครับ strengthen มาข้อที่4ครับ My leg feel stiff นะครับ ขาของฉันนั้นรู้สึกตึงๆนะครับนะ stiff ตัวนี้ครับ stiff นะครับเติมในข้อ4ขาของฉันนั้นรู้สึกตึงๆนะครับ when I go jogging เมื่อฉันไปวิ่งจ็อกกิ้งนะครับนะ ข้อที่ 5 ครับ Doctor say that most women นะครับ develop a sleep problem at this age แปลว่าคุณหมอนะครับได้บอกว่านะครับผู้หญิงโดยส่วนมากแล้วนะครับผมในอายุนี้นะครับนะ at this age อายุรุ่นนี้นะครับนะ จะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะครับ ตรงนี้ให้ใส่ว่า develop นะครับ develop ไม่ได้แปลพัฒนานะครับ แต่ว่าก่อให้เกิดนะครับ develop a sleep problem นะครับ คือก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการนอนก็คือนอนหลับยากนั่นเอง ไปข้อสุดท้ายท้ายสุดครับ encourage your children to make nutritious food นะครับ encourage คุณครูแปลว่าสนับสนุนก็แล้วกันนะครับนะสนับสนุนให้เด็กๆนั้นรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางด้านอาหารนะครับนะ nutritious food ก็คืออาหารที่มีคุณค่านะครับ สนับสนุนให้เด็กๆรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางสารอาหาร นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือตอบคำว่า choice นะครับนะ choice นะครับก็คือเลือกนะครับนะแปลว่าเลือกนะข้อนี้ตอบ choice นะครับ เลือกนะครับอาหารที่มีคุณค่านะครับ จบนะครับผม ไปต่อหัวข้อการเขียนนะครับ ตรงนี้อาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะ เพราะว่าคุณครูต้องการให้เห็นเต็มๆ ให้เขียนในอีเมล of advice นะครับ ให้เขียนอีเมลเกี่ยวกับคำแนะนำนะครับผม Write a short email of advice นะครับ ให้นักเรียนเขียนอีเมลสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการให้คำแนะนำ to Todd นะครับ ให้เขียนถึงคนชื่อ Todd นะครับ ประมาณ 60-80 คำศัพท์หมายตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวทำให้ใหญ่กว่านี้อีกสักนิดน่าจะได้ อ่ะโอเคครับ In your email นะครับ ในอีเมลของนักเรียนนั้นนะครับ ให้นักเรียน express sympathy นะครับ ให้นักเรียนแสดงถึงความเห็นอกเห็นใจความน่าสงสารนะครับนะ To his problem ต่อปัญหาของท็อตนะครับนะ Offer to help ก็ยื่นข้อเสนอในการเข้าไปช่วยเหลือนะครับ offer to help advise him what to do นะครับ ให้คำแนะนำเขาในสิ่งที่เขาต้องทำนะครับนะ justify your advice นะครับ แปลว่า ให้นักเรียนเสนอนะครับให้นักเรียนปรับคำแนะนำของนักเรียนให้เหมาะสมนะครับนะ Justify แปลว่าปรับนะครับนะปรับคำแนะนำของนักเรียนนั้นให้เหมาะสมนะครับโดยการใช้ paragraph ก็คือย่อหน้านะครับ ย่อหน้าแต่ละย่อหน้านะครับนะให้คำแนะนำในภาษาตามที่ได้ระบุไว้ในด้านล่างนี้นะครับนี่นะครับนะ paragraph ที่ 1 ให้ใช้ภาษาเหล่านี้นะครับผม You can use John's advice in ให้ดูตัวอย่างในตัวอย่างที่ 4B นี่คือคำแปลในข้อแรกนะครับ มาดูข้อที่ 2 นี้นะครับนะเขาบอกว่าในย่อหน้าแรกนี้นะครับให้นักเรียนนะครับเขียนอีเมลนะครับถึงทอดโดยการ opening remark นะครับ remark แปลว่ากล่าวนะครับนะ แปลว่ากล่าวในที่นี้นะครับพูดนั่นเองนะครับ ให้ผู้ได้เขียนเปิดนะครับเปิดประโยคขึ้นมานะครับโดยการ express sympathy ได้เขียนถึงการแสดงความเห็นอกเห็นใจนะครับ express sympathy offer to help นะครับยื่นข้อเสนอนะครับเช่นใช้ประโยคว่า I'm sorry to hear that you have a problem ฉันเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทราบว่าคุณมีปัญหา but I don't think it's anything serious แต่ฉันไม่คิดว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่น่าซีเรียสเกินไปนะ There are a lot of things you can do ฉันคิดว่ามีทางออกอีกมากมายนะครับที่คุณสามารถกระทำได้นะครับนะแปลว่าอย่างนั้น นี่คือย่อหน้าแรก พอย่อหน้าที่2นะครับ Your advice and expected result นะครับคำแนะนำของนักเรียนนั้นต้องเป็นคำแนะนำที่มีเหตุผลที่คาดหวังได้นะครับนะ expected result ย่อหน้าที่ 3 ให้นักเรียน close remark ก็คือให้ปิดนะครับนะอีเมล นะครับพูดโดยการปิดประโยคอีเมลว่า I hope my advice help ด้วยการใช้ประโยคว่าคำแนะนำของฉันอาจจะช่วยให้คุณจุดๆๆอะไรก็ว่าไปนะครับ ดังนั้นมาดูอีเมลกันนะครับผม อีเมลคุณครูเขียนให้แบบนี้นะครับว่า Dear Todd สวัสดีทอดเพื่อนรัก I am really sorry to hear about your problem นะครับฉันเสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้ยินได้ทราบเกี่ยวกับปัญหาของเธอ But I am sure there are some things you can do to feel better แต่ฉันก็มีความมั่นใจเหลือเกินนะครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่คุณสามารถกระทำให้ตัวเองมีความรู้สึกที่ดีขึ้นได้ Why don't you try becoming friends with your roommate? ทำไมเธอไม่เข้าไปผูกมิตรสัมพันธไมตรีกับเพื่อนที่เรียนร่วมห้องชั้นเดียวกันล่ะ เธอจะไม่เดียวดายนะคุณครูใส่เสริมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับนะเธอจะไม่เดียวดาย I am sure you're experiencing the same fear and worry นะครับ ฉันมั่นใจว่านะครับเพื่อนเพื่อนของเธอนะครับ he ในที่นี้ก็คือเพื่อนของเธอนะครับ คนใดคนหนึ่ง แหมต้องขอไปนะครับ เมาส์มันเกิดลากทับ เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็น ฉันมั่นใจว่านะครับ he ที่คือเพื่อนของเธอสักคนหนึ่งนะครับนะตัวอย่างขึ้นมานะครับ ใช้เป็นเอกพจน์นะ ว่าประสบปัญหานะครับนะ experience ซึ่งแปลว่าประสบการณ์ในที่ก็คือกำลังประสบปัญหานะครับ คือกำลังเกิดความกลัวนะครับ fears และก็เกิดความกังวลเหมือนกับเธอนั่นแหละ You can also join a club นะครับ ฉันขอแนะนำให้เธอไปร่วมกับชุมนุมต่างๆนะครับ ชอบอะไรชอบฟุตบอลก็ไปร่วมชุมนุมฟุตบอล ชอบร้องเพลงไปร่วมกับชุมนุมร้องเพลงเป็นต้น This way นะครับ การกระทำเช่นนี้นะครับนะ you will meet people with same interests นะครับ คุณก็จะเจอกับผู้คนที่ชอบในสิ่งเดียวกันนะครับ เหมือนเหมือนกัน as you กับคุณนะครับนะ and become friends with them และคุณก็จะกลายเป็นเพื่อนกับเขาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายย่อหน้าที่ 3 I hope my advice help you be better และฉันคิดว่าคำแนะนำของฉันนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะครับ Take care ดูแลตัวเองนะเพื่อนจากสมคิด โอเคไหมครับ นี่คุณครูอภินันท์แปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ จับมาเขียนให้ทุกประโยคข้างล่างนี้นะครับ แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าการสอนของครูอภินันท์นั้นมีสาระมีประโยชน์นะครับนะก็ขอสินน้ำใจขอความกรุณาเมตตากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะได้มีประโยชน์แก่ลูกๆนักเรียนทั่วประเทศหรือแม้กระทั่งท่านผู้ชมนะครับนะที่เรียนจบแล้วก็ตามนะครับ ต้องการเข้ามาชมมาดูเพื่อที่จะได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมเข้ามาเรียนรู้ในการสอนภาษาอังกฤษของกระผมได้นะครับ โดยเฉพาะในช่อง YouTube นะครับ นานๆถึงจะมีไลฟ์สดใน Facebook นะครับ หรือในแฟนเพจนะครับ เรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรี หรือในคลิปสั้นๆนะครับ ไม่เกิน 1 นาทีทั้งหลายแพลตฟอร์มนะครับ ทั้งทาง TikTok ทาง Instagram นะครับนะ แล้วก็ทางคลิป Reel นะครับใน Facebook นะครับผมก็สามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปกับครูอภินันท์ได้นะครับ โอเคครับ ไปเรียนต่อกันอีกหนึ่งหน้าครับผมหน้าที่ 18
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.